คุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวเอาอีกชิ้นหนึ่ง <laughs> เต้นได้สวยด้วยนะป้าควรใช่ป้าควรเต้นสวย ป้าควรเขาเต้นมานานแล้วไง <laughs> เขาฝึกเต้นมานานแล้ว หอมน่ากินเลย มาค่ะเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไม่เสร็จซะ เดี๋ยวจะไม่เสร็จซะนี่นะคะ ใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะอันนี้ ผงปรุงรสนะคะ เราก็ต้องมีเครื่องเคียง เราต้องมีอยู่แล้ว ตะรงปงเปงไปนะคะขอบคุณนะคะทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวเราใส่ข้าวเบือที่หลังเดี๋ยวปรุงก่อน <laughs> ใช่ไหมเขาใส่กันอย่างนี้หรือเปล่า มันจะมีอะไรเค็ม น้ำปลาหน่อย น้ำปลาแล้วก็ เดี๋ยวเอาอันนี้มาช่วย จะได้ไม่เปลือง นี่สูตรเด็ดเคล็ดลับของเรานะคะโคเลโคเลโคเล โคเลโคเลนะคะสูตรเด็ดสูตรเด็ดนะคะสูตรเด็ด เขาบอกว่าจะกินได้ไหมเนี่ยนี่นะคะ1 ทัพพี1 ทัพพี <laughs> เราใช้ น้ำปลาช่วย กลัวน้ำปลาร้าจะไม่พอ เดี๋ยวขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อยดีกว่า ขอชิมสักน้อยหนึ่งยังไม่ได้ใส่ผักครบนะคะ ขอชิมสักน้อยหนึ่งก่อนนะคะ ได้อยู่นะ <laughs> ได้อยู่นะเนี่ยสีสันได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เค็มละ อร่อย <laughs> ไม่น่าเชื่อนะว่าจะทำได้ ไม่น่าเชื่อจริงๆ อีกนิดนึง แต่มันเค็มแล้วล่ะ เพราะเราใส่อะไรนะ น้ำปลาไป นี่นะคะใส่เห็ดนะคะใส่เห็ด ใส่ทุกอย่างที่มีนะคะ นี่พริก มันอยู่มีอยู่ก็ใส่ไปเห็ดนะคะ เห็ดนี่ก็ตัดโคนมันทิ้งไปแล้วนะคะ ที่มันแก่ๆนะคะ พริกใส่ไปหมดเลย พอไหม หรือจะใส่เห็ดอีก เอาเห็ดอีกสักหน่อยหนึ่งดีกว่า โอ้ยน่ากิน เดี๋ยวเราใส่ข้าวเบือไปนะ มันจะเป็นแบบ มันเป็นแบบที่เราอยาก ที่เราคิดไว้อะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวขอเอาเห็ดใส่อีกหน่อยหนึ่ง นี่ เยอะนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆ ไม่มีใบนี่นะ ใบแมงลักไอ้ใบ อะไรนะ ใบชะอม ใบแมงลักได้มานิดเดียวเอง พอละ อันนี้เราพอละแค่นี้ อันนี้เราเอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะกินไม่หมดเรื่องของเรื่อง เรื่องของเรื่องมันจะกินไม่หมด ใส่ข้าวเบือแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ สุกแล้วยัง